ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวด เรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราเราไปในทางที่ดีค่ะ ด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อน แต่ถ้าแต่ถ้าพี่ใหม่พอพอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จ ถ้าผ่านเข้าด่านพี่เต๋อแปลว่าเราเริ่มเราแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้วแปลว่ามันร้ายแรงจริง
ใช่
ๆ ไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะ แบบการการทำตัวยังไงให้เหมาะสมและเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ ใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อน ถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้น
มา
คุณ
ต้องต้องปรับปรุงจริง ๆ แล้วนะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบเล่นๆแล้ว
มันเรื่องใหญ่แล้ว
คือถ้าแบบพี่
นะมันควรทำเลย
หนูชอบเล็บกู
เขาชอบเล็บกรุ๊ปเวลาที่เขาแบบ
ไม่ไหวแล้วไปแล้วดูแลกันเองแล้วกันปึ้งไป
ไม่ไหวแล้วแล้วออกระเบิด
ฮิวจิตใจฮิวจิตใจ
เลย
พี่ใหม่ออกปุ๊บพี่ใหม่แบบพาพี่เข้า
จริง
พี่พี่ขอพี่เข้ากลุ่มหน่อย
หน่อย พาพี่เข้ากรุ๊ปหน่อย
เออหนูก็บอกว่าแบบเออหายโกรธแล้วเออเนี่ยแล้วก็
ดึงเข้ากรุ๊ปหน่อยหนูรู้สึกว่าก็ด้วยความพี่ใหม่ห่วงมากๆค่ะพี่ใหม่ก็จะพูดตรงๆเลยแต่ว่าพี่ใหม่พูดปุ๊บพี่ใหม่ก็จบเลยแล้วหนูก็จะแบบอ๋อโอเคหนูต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้ผิดจริงๆพี่เขาคงจะไม่พูดค่ะก็
ใช่
ปรับปรุง
รับรู้ค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนเราก็ทำงานมาเรื่อยๆ
ตอนนั้นรับรู้
ตั้งแต่แรกตรงนี้ แล้วเราก็เหมือนแบบพยายามคุยกันพยายามปรับกันเรื่อยๆค่ะ แล้วพอมาถึงวันนั้นที่พี่เขาเรียกประชุมคือมันแบบเข้าใจทุกคนมากๆ เข้าใจพี่ๆด้วยอะค่ะ ว่าทำไมสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้น
คือเราก็อยากจะให้น้องอ่ะเป็นทั้งเบื้องหน้าที่ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเบื้องหลังที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังรัก
อืม
หมายถึงว่าทั้งทีมไฟทีมทุกทีมเลยทีมตากล้องอ่ะอยากให้ทุกคนรักอยากให้เขาเป็นนักแสดงมันไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบคืออยากให้โตไปแล้วไปทำงานเป็นตากล้องได้ทำให้
ครับ
new gen
อ่ามามีมามี
มามี
มามีอะไรหรอ
อ๋อเออได้ค่ะ
ตะตะแคงหน่อยยืนยืนสี่สิบห้าหน่อยพอเดี๋ยวพี่พี่
ได้ค่ะ
เออ
ตกกล้องพี่อยากเกิดบ้างแต่พี่ไม่ได้เกิดพี่กลัว
มาค่ะ
โอ้ finally ค่ะ finally
ใช่ถึงวันนี้แล้ว
และแล้ววันนี้ก็
ครับ
วันนี้ที่รอคอยค่ะ
มาถึง วันที่ใหม่กับพี่เต๋อ work โปรเจกต์นี้กันมาสองปีค่ะใหม่ทำโปรเจกต์นี้มาสองปีค่ะแล้ววันนี้ก็มาถึงเป็น
ครับ
first premiere
ฮะ
press ก็คือให้ผู้โชคดีแล้วก็ทุกคนที่ซื้อบัตรนะคะได้มานั่งดูพร้อมๆกันกับ
ครับ ได้ครับ
first episode ค่ะซึ่งวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็วันที่
ครับ
on air จริงๆคือหนึ่งพฤศจิกาค่ะ
วันที่หนึ่งครับ
อืม
ใช่
มาก
มา
อืม
เป็น feel เหมือนอยากเรียกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูอ่ะเป็น feel เหมือนแบบไปมาดูกันได้แล้วนะมาดูเถอะอยากให้ทุกคนได้ดูเป็น
อืม ครับ
เป็นผลงานที่เหมือนใหม่กับพี่เต๋อ
ฮะ
ที่เติบโตอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคนแล้วก็ได้แบบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรากันมาเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นโปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไง
อืม
ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมไปขอความช่วยเหลือจากหลายคนมาก แล้วก็เหมือนเราเริ่มต้นกันมาสองคนนะครับ จากผมกับน้องใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สร้างบริษัทแล้วก็สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่แบบเหมือนครั้งแรกเหมือนประมาณว่าแบบคล้ายๆว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกมาให้คนดูอะ <laughs> มันก็แบบมีความ
เหมือนเราออกมาจากห้องคลอดอ่ะแล้วเป็นแบบ
ใช่ แล้วก็ตื่นเต้นนี่น้องแคลร์เบลอย่างเงี้ย
ใช่นี่คือแคร์เบล
ใช่ครับมันก็ตื่นเต้นแต่แต่ผมเชื่อว่าเอ่อแคลร์เบลจะทำให้ทุกๆคนแบบเหมือนแบบดีใจแล้วก็มีความสุขครับครับอืม
ค่ะ
เอ่อน้องคนนี้นะคะสองขวบครึ่งนะคะคนนี้ชื่อน้องเมเบิลนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนนี้ชื่อน้องแป้งจีนะคะ
ครับ
ก็นักวิทยาศาสตร์กับนักบอลมาเจอกันนะคะ
<laughs> บันเทิงเลยค่ะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายมาสายนักแสดงดู ก็ต้องมาฝึกการแสดงใหม่หมดเลยค่ะ แต่ว่า inner เขามีของ
อืม
ก็เลยก็เลย push ไปทางสายแบบศิลปะได้ค่ะอืม
เบิร์กับแป้งจีบ้าง
เอาเลยลูก
วันนี้มาถึงรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ ก่อนอื่นก็คือแบบขอบคุณค่ะที่หนูได้มีนามสกุลเป็นแบบเมเมนไมมีเดีย
โอ้ยตอบดีจัง
อุ้ย <laughs> วันแรกหรือเปล่าเออวันแรกที่หนูตอบดีเออขอบคุณขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาส ใช่หนูแบบหนูดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่หนูมี partner แบบน้องน่ารักมาก ๆ ค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
มันยากไหมลูก เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม
มัน
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมาก ๆ ค่ะ เรียกว่าสมกับถึงมาตเหมือนแบบว่า สุดยอดมาก ๆ เลยที่มาถึงณตอนตรงนี้
การรอคอย
ใช่สมการรอคอยค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองและทุกทุกคนมาก
อืม
ๆ ค่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมาก
เอ๊ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าการถ่ายทำงาน
มันอึดอัดมาก
อ๋อหนูรู้สึกมีความสุขมาก ๆ แล้วหนูแบบดีใจมาก ๆ ที่ตัวเองได้มาอยู่ณตอนนี้ตรงนี้ค่ะ ใช่
ค่ะหนูก็
แป้ง
อย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาสนี้กับหนู เพราะว่าหนูไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ได้แสดงเป็นตัวหลักเลย ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เมเบิลแล้วก็พี่ๆจากทุกฝ่ายค่ะ ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะ ใช่หนูดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่วันนี้ผลงานชิ้นนี้ก็จะได้ออกไปให้แบบทุกคนได้ดู
ทุกคนได้เห็น
ใช่ค่ะ
วันนี้แม่มาดูไหมแม่
วันนี้มาดูค่ะแม่มาดูด้วย
แม่มาจากภูเก็ตเนาะ
ใช่ค่ะบินมาเลยค่ะ
ภูเก็ตทุกคนนะเด็กในค่าย
ครับเอาลูกชิ้นมาฝาก
แบิต่างจังหวัดหมดเลย
แม่เอาลูกชิ้น
นี่โคราช
อุ๊ยไม่ใช่ภูเก็ตพี่เต๋ออยากกิน
อยากกินลูกชิ้นภูเก็ต
สองคนรู้สึกว่าอะไรที่มันยากที่สุดที่เราสามารถผ่านมันมาได้แล้ว
ไม่ใช่
อ๋อหนู
เอาน้อง
ถามน้อง
อ๋อ
ไม่ใช่ ก็หมายถึงว่าที่ผ่านมาได้อ่ะ ก็คือหนู
กับสิ่งไหนที่ยากที่สุดที่รู้สึกว่าเราสามารถทำมันผ่านมาได้
เรียกการ acting แล้วกันค่ะ เหมือนแบบว่าหนูได้รับทักษะเพิ่มทุกๆครั้งในแบบเวลาที่พี่ๆเขาสอนละค่ะ ได้ความรู้เพิ่มตลอดเวลาทุกๆทุกๆคิว
อืม
ทุกๆแบบการฝึกฝนขอบคุณพี่ๆค่ะ
อ๋อของหนูก็เออจริงๆการแสดงมันท้าทายมากๆค่ะเป็นเรื่องแรกของพวกหนูทั้งสองคนแล้วก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่ค่ะในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าพี่พี่พี่ใหม่พี่เต๋อก็ไม่เคยแบบปล่อยปล่อยเราเลยค่ะแบบว่าในการหมายถึงว่าในในการในการถ่ายค่ะ
อืม มันดีใช่ไหม โอ้โห
ในการถ่ายคือพี่ๆก็จะมาอยู่หน้าเซตมาคอยช่วยไกด์ช่วยแนะนำพวกหนูตลอดก็คือ
ครับ
เวลาหนูไม่มั่นใจหรือว่ากลัวพี่ๆก็จะแบบเอ้ยมีพี่อยู่ตรงนี้นะก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆค่ะ
อืมอย่างผมกับใหม่แบ่งหน้าที่กันยังไงในกอง
ใช่
อ๋อชัดเจนเลยครับคือผมผมจะไปดูแลเรื่อง part production ครับเรื่องเขียนบทอะไรเรื่องแบบการถ่ายทำอะไรส่วนคนนี้เขาจะเป็น part ของ Artist Management ครับจะดูแลเขาจะใกล้ชิดเด็กๆมากก็จะแบบเหมือนต้องแบบเหมือนปรับ
อืม
look ต้องแบบเหมือนสอนการแสดงพาไปออกงานเลือกเสื้อผ้าแม้กระทั่งแบบตื่นกี่โมงก็ต้องบอกว่าควรจะตื่นเช้าอะไรเงี้ยนอนอย่านอนดึกอะไรเงี้ยครับเขาดูแลคือน้องใหม่ดูแลแบบ เหมือนเป็นแม่เป็นพี่สาว
จริงๆ
จริงค่ะแม่
เลยจริง
เหมือนครอบครัว
เหมือนแม่เหมือนพ่อเหมือนแม
แบ่งยังไงเพ่ราะว่างานเรางานส่วนตัวเราก็มีงานส่วนรวมเราก็ต้องทำ
ค่ะก็อย่างใหม่เองอะค่ะพอจบงานส่วนรวม ก็คือใหม่อย่างอย่างใหม่เองก็หลังจากหลังจากจบไม่อยู่อะค่ะมันจะมีแกลบว่างสักพักหนึ่งที่ใหญ่ๆอันเนี้ยค่ะอันนี้ใหม่ก็คุยในขณะเดียวกันใหม่ multitask มากใหม่ทำได้หลายอย่างพร้อมกันคือใหม่ก็จะคุยกับทางช่องวันเรื่องโปรเจกต์ต่อไปแหละใช่ไหมแล้วก็ใหม่ก็รู้แล้วว่าใหม่มีวรนาถต้นปี
ๆอืม
ซึ่งปีนี้ใหม่ก็จะพอจบแม่อยู่ใหม่จะมีแกลบหนึ่งว่างๆเนี่ยใหม่ก็ลุยงานเบื้องหลัง
อืม
ลุยเบื้องหลังดูแลเด็กทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยถึงบอกว่าเนี่ยแคร์เบลเสร็จแล้วขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้แม่จะไปเป็นวรนาถแล้วนะ
อ๋อ
แม่ก็จะไปคายตะขาบต่อ
ไปดูคุณยาย
ดังนั้นก็ใช่จะไปเป็นคุณยายแล้วก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ แต่ในขณะเดียวกันล่ะคะต่อให้ถ่ายคุณยายวรนาถก็คงจะต้องมี
เด็ก
ลูกๆไงก็ต้องดูเผื่อว่าเขามีแฟนมีตมีอะไรอย่างเงี้ยใหม่เองก็ต้องเป็นคนดูแลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ๆได้ดั่งใจเราไหมสองสองคนเนี้ยผลผลิตออกมา
เกินคาด
อ๋อ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ภูมิใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกดีใจคือ
ลุ้น
เอ่อ เขาเป็นเด็กดี
ขอบคุณค่ะ
สองคนนี้เขาเป็นเด็กดีแล้วก็แบบว่าไม่ต้องพนมมือ
อ๋ออ๋อค่ะ
ใช่รู้สึกดีภูมิใจนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณหนุ่ม
เออเดี๋ยว
พี่ๆเขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้างเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ไม่ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดเรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราเราไปในทางที่ดีค่ะแล้ว
อืม
แต่
ก็บอกว่าอะไรไม่ดีไม่ดีบ้าง
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติเอ่อเด็กๆเราแอบดื้อแอบซนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่า
เพราะถือว่าเราสอนดีแล้ว
เพราะว่าเราสอนแหละ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไร ทุกคนต้องใจเย็นเพราะเด็กก็คือเด็กก็ต้องให้เขาเติบโตไป
อืม
ในทางที่เขาเอ่อมั่นใจ เราจะไปแบบบังคับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็ค่อยๆทนุถนอมกันไปค่ะ
อืม
อย่างใหม่ฮิวใจน้องยังไงถ้าน้องเล่นไม่ได้หรือว่า มันยากมากเรา เราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งผู้จัดด้วยมันต้องมี
ใช่สำหรับใหม่อ่ะใหม่ part ผู้จัดอ่ะใหม่ค่อนข้างจะแบบ ไม่เอามาไว้ในตัวเองเลยอะค่ะใหม่จะเน้นเป็น
อืม
part ที่แบบ เขาเป็นเป็นน้องเป็นเป็นคนในครอบครัวเราเวลา แต่เวลา acting อะไรอย่างเงี้ยง่าย เพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าจุดไหนไปไปแค่โดน
อ่ารู้จัก
จิ้มแบบโดนจุดนี้นิดเดียวปุ๊บเขามาเลยอารมณ์มาเลยเรารู้รู้
สกิปตึ๊ก
จริง
หมดเพราะหนูรู้ทุกอย่าง ของเด็กทุกคนหมายถึงว่าหมายถึงว่าดูรู้พื้นเพว่าแต่ละคนอย่างคนเนี้ย sensitive เรื่องอะไร
อืม
ถ้าเขียนบทเขียนเรื่องเขียน touch ตรงนี้นะเขาจะมาเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเขาจะรักครอบครัวรักคุณยายเพิ่งเสียคุณยายไปเขาก็จะอย่างวันนี้ก็ใช่ก็จะคิดถึงคุณยายอะไรอย่างเงี้ยใช่
เซน อืม
เออน้องแป้งเขาก็จะแบบ ไม่ คนนี้ร้องไห้ง่ายอ่ะไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแล้วก็แสดงเก่งอืมอืมใช่คนนี้เขามีของเขาอยากเป็น
แป้งแป้ง แป้ง sensitive
acting coach
ใช่ครับ
เขาอยากเป็น acting coach แล้วก็ค่อยๆไต่ไปนะลูกเป็นนัก
สาธุ ค่ะจะพัฒ
ค่อย
แสดง
จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
อย่างเราสองคนระหว่างพี่เต๋อกับพี่ใหม่เรากลัวใครมากที่สุด
โอ้โห
อุ้ย
ๆเป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
อุ้ย
คิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้คิดว่าเราอยากพูดอะไรก็พูด
ก็ก็ค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะเพราะว่าหนูเคารพทั้งสองท่าน
อ่ะไม่งั้นจำแนกว่าพี่เต๋อน่ากลัวยังไงพี่ใหม่แบบไหน
แบบไหนเออ แบบไหนยังไง
พี่ใหม่พี่ใหม่เขาอุ้ย
เอาจริงเอาจริงป่ะ
เมาเลยลูกเมาเลยจริง
ผมยังกลัวน้องใหม่เลย
อ๋อใช่
ครับ
อะไร
ครับผม ฮะ
อะยังไงพี่เอาพี่ใหม่ก่อน
อ๋อพี่ใหม่เขาจะเป็นคนแบบว่า
ๆเอาพูดความจริงลูก
ด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อน
อ่า
แต่ถ้าแต่ถ้าพี่ใหม่พอพอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จถ้าผ่านเข้าด่านพี่เต๋อแปลว่าเราเริ่มเราแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้วแปลว่ามันร้ายแรง
ใช่
ยังไงยังไงมันลองเล่า
จริงๆอ๋อเหมือนพี่ใหม่เขาจะพูดอีกรอบรอบแรกก่อนถ้าแบบว่าอ่ะแล้วพี่เต๋อก็จะ
moment นั้นมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันสิ่งที่เราคิด
ตะโกนทำไม
มุมมองที่
อีกรอบ
อะลูก
สอง
หนึ่ง
ตะโกนทำไมนี่โกรธพี่หรือเปล่า
อ๋อหนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ไม่ได้โกรธพี่ใช่ไหม
หนู
ตอนนี้พี่ใหม่เก่งมากเลยนะ
ใช่เหมือนแบบ
อยากรู้ว่าเขาจะพูดอะไร
อ่ะต่อลูก
ไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะแบบการการทำตัวยังไงให้เหมาะสมและเป็นเด็กที่น่ารักค่ะใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อนถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้น
หนัก
คุณ
ต้องต้องปรับปรุงจริงๆแล้วนะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบเล่นๆแล้ว
มันเรื่องใหญ่ละ
คือถ้าแบบพี่
นะมันควรทำเลย
ถ้าพี่เต๋อพูดแปลว่าพี่พี่ปล่อยแล้วไงลูกพี่ทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
เล็บกุ๊บ กุ๊บเกิดใหม่ขึ้นทุกวันเพราะว่าดาวิกาขยันเล็บมากเล็บเล็บเล็บ
เหมือนไม่คำอุปมาแต่ว่าจริงๆนะเล็บกรุ๊ปคือเกิดขึ้นจริง
ใช
ครับ
่
หนูชอบเล็บกุ๊บ
เขาชอบเล็บกรุ๊ปเวลาที่เขาแบบ
ไม่ไหวแล้วไปแล้วดูแลกันเองแล้วกันปึ้งไป
ไม่ไหวแล้วแล้วออกระเบิด
ฮิวจิตใจฮิว
เลย
ก็คือใหม่เล็บ
จิตใจ
ใช่ค่ะแต่มันเข้าง่ายง่ายพี่
เล็บไปจากกรุ๊ป
แล้วใครเอาเราใครเอาเราเข้าอ่ะ
ครับ
หนูก็ไปอ้อนให้มันเอาหนูเข้า
จริง
พี่ใหม่ออกปุ๊บพี่ใหม่แบบ
จริง
ออกเอง
พาพี่เข้าหน่อย
พี่พี่ขอพี่เข้า
เข้าเอง
พาพี่เข้ากรุ๊ปหน่อย
กลุ่มหน่อย
เออหนูก็บอกว่าแบบเออหายโกรธแล้วเออเนี่ย
โอ้ย
ดึงเข้ากรุ๊ปหน่อย
จริงๆตอนแรกเราตกใจไหมตอนเขาเล็บปุ๊บออกไปอ่ะ
แรกๆหนูก็แบบ
มันชินแล้วมั้ง
อุ๊ยครั้งแรกคือ
หนูก็ ตกใจมากหนูแบบเฮ้ยหนูทำอะไรผิดมากๆหนูแบบรู้สึกผิดมากๆกับพี่ใหม่หนูขอโทษแล้วก็สักพักพี่ใหม่ก็ดีขึ้นเออเอาพี่เข้าหน่อย
ตึกตกใจ ใช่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 
แต่ว่าพอตอนวันที่ออกจากคุกไปกับวันที่กลับเข้ามาครับบทสนทนาไม่มีอะไรคืบหน้าไปเลยครับยังเป็นอันเดิม <laughs> ไม่มีใครกล้าคุยไม่มีใครกล้าพูด
ช็อกน้ำไม่อยู่
ใช่ฮะเงียบ
ช็อกน้ำช็อกน้ำค่ะ
เงียบปุ๊บเงียบมาก
แต่ก็เริ่มชินแล้วนะชินยังอ่ะอยู่มาเป็น
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างพี่ใหม่ น่ากลัวยังไงบ้างสำหรับเรา
ของหนู
<laughs> ไม่ถามโหด
หนูหนูรู้สึกว่าก็ด้วยความพี่ใหม่ห่วงมากๆค่ะพี่ใหม่ก็จะพูดตรงๆเลยแต่ว่าพี่ใหม่พูดปุ๊บพี่ใหม่ก็จบเลยแล้วหนูก็จะแบบอ๋อโอเคหนูต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้ผิดจริงๆพี่เขาคงจะไม่พูดค่ะก็
ใช่
ปรับปรุง
แต่ใหม่พูดแล้วใหม่จบเลยไง
ใช่
อืม
แต่ว่าบางคนเขาจะไม่จบอารมณ์เขาก็จะไปต่อเนื่องแต่ใหม่คือแบบใหม่จบอะไรเงี้ยค่ะก็
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ต้องปรับ
จริงๆใหม่ อะไรนะไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าสร้างซีนให้น้องเขาหรือว่าเราไม่ได้ดั่งใจจริง
คือบางทีอ่ะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ โอ้มันยิบย่อยเนาะอยู่ด้วยกันมันน้อยมันไม่มันไม่ได้เรื่องใหญ่นะคะมันแบบบางเรื่องก็ใหญ่
อืม อ่าฮะ
บางเรื่องก็ใหญ่เป็นเป็นแบบเรื่องที่แบบต้องประชุมทีมอะไรอย่างเงี้ยก็มี
ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการ ปรับปรับให้เด็กๆเรียนรู้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กๆที่เข้ามาในวงการอะค่ะมันจะมีทุกคนจะมีความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
อืม
พอเข้ามาในองค์กรก็ต้องแบบรับรู้ว่าโอ้เดี๋ยวจะทำงานทำงานมันจะหนักนะต้องเจออะไรบ้างเคารพผู้ใหญ่นะเจอทุกฝ่ายนะไปกองถ่ายเนี่ย
ครับ อืม
ไหว้ทุกคนทำตัว
อืม
ครับ
คือแค่แบบสมมุติว่าหนูได้รับรู้ว่าน้องคนนี้เข้ากองแล้ว แล้วเหมือน เหมือนถ้าลืมไหว้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะอโพสเลยอะไรอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยค่ะเหมือนถ้าแบบ
ครับ
เห็นว่าน้องหลุดหลุดพฤติกรรมไปอ่ะเด็กอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันคิด
แล้วเขาไม่ทันคิดอะไรเงี้ยหนูก็จะเข้าบอกเลยว่าลูกอันนี้อันนี้แบบนี้นี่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 อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะบอกเขาเลยคือเราก็อยากจะให้น้องอ่ะเป็นทั้งเบื้องหน้าที่ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเบื้องหลังที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังรัก
อืม
หมายถึงว่าทั้งทีมไฟทีมทุกทีมเลยทีมตากล้องอ่ะ
อืม
อยากให้ทุกคนรักอยากให้เขาเป็นนักแสดงมันไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบ คืออยากให้โตไปแล้วไปทำงานเป็นตากล้องได้
ครับ <laughs> ไม่
โอ้ย
เป็นเบื้อง
เป็น
แต่จริง
หลัง
เป็นเป็นแบบอยู่กับพี่ๆได้
พี่เขาแบบสอนตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกพี่เขาก็จะให้ไปดูถ้าสมมติเราไม่มีคิวเราก็ ไปดูกองว่าใครพี่เขาทำงานยังไง
ใช่ ลองให้เขาไปเป็นสวรรค์อย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ใช่
ๆที่เกิดด้วยความที่เราอยู่ในกองอยากถามว่า moment เคมีของเขาเป็นยังไงบ้าง
น่ารักครับเป็น
มันมันมันเกิดขึ้นตอนไหนที่รู้สึกว่าอืม
คือจริงๆคู่นี้เขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากครับคือตั้งแต่ช่วงแรกๆมันมีมันมีช่วง
อืม
moment ที่แบบ เหมือนถ้าเขาไม่จับมือกันไว้มันก็จะไปไม่รอดนะมันมัน
อันไหนอะ ใช่
อ่าจริง
ถึงขั้นที่แบบว่าผมกับน้องใหม่คุยกันว่าจะจะเลิกโปรเจกต์
อืม
อันนี้เรื่องจริงคือแบบเหมือนอีกประมาณ
ตอนนั้นถ่ายไพลอตแล้วด้วยอะค่ะเราก็จะเลิกทำ
อีกอีก อีกสองอาทิตย์จะเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรากำลังจะต้องลงเงินจำนวนมหาศาลมากเพื่อสร้างโปรเจกต์เนี้ยแต่ว่าเรายังรู้สึกไม่ได้มั่นใจในเด็กสองคนนี้มากเท่ากับที่เราคิดเหมือนแบบเป้าหมายยังไม่แน่ใจเป้าหมายเขาเป็นเป้าหมายเดียวกับเราหรือเปล่าก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย
อืม
ไหวไหมเนี่ยมันแบบมันไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตไปแบบเป็นแบบที่เราต้องการแบบที่เราคิดแล้วก็ตัวเขาเองก็มีความปรารถนาที่จะไปถึงจุดเดียวกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็เลยมานั่งคุยกันนะพอคุยกันแล้วก็ณวันนั้นนะมันมีเมจิกบางอย่างเกิดขึ้นคือพอมองไปเราได้เห็นว่าเออสองคนนี้เขาเป็นทีมเดียวกันจริงๆแล้วเขาก็แบบ เออเขามีความรักและปรารถนาดีต่อกันพอพอบอกเขาไปว่าเออมีความคิดจะเลิกโปรเจกต์เนี่ยเขาไม่มีการโทษกันเลยเขาเขาแบบเหมือนแบบไม่ความผิดเธออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่เขาแบบเหมือนแบบเขาเข้าใจสถานการณ์แล้วเหมือนแบบกอดคอร้องไห้กันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
มาแล้วหมายถึงว่าเป้าหมายของเขากับเป้าหมายของเราเป็นอันเดียวกันแล้วเขาก็แบบเหมือนเขารักกันแล้วก็เป็นสองคนที่ปรารถนาดีต่อกันครับ
อืม
อย่างเราสองคนได้รับรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมว่า moment โปรเจกต์ไอ้ moment มันไม่ขึ้นเคมีมันยังไม่มาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับเคมี
ค่ะอืม
เรารับรู้ว่ามันยังไม่เกิด
รับรู้ค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนเราก็ทำงานมาเรื่อยๆตั้งแต่แรกตรงนี้แล้วเราก็เหมือนแบบพยายามคุยกันพยายามปรับกันเรื่อยๆค่ะแล้วพอมาถึงวันนั้นที่พี่เขาเรียกประชุมคือมันแบบเข้าใจทุกคนมากๆเข้าใจพี่ๆด้วยอะค่ะว่าทำไมสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้น
ตอนนั้นรับรู้
มันต้องทำยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าให้มันมีเคมีตามที่เขาต้องการเพราะว่าถ้าทำไม่ได้เขาก็จะยุบโปรเจกต์
เปิดใจ
ค่ะก็คือเปิดใจจริงๆแบบที่พี่ใหม่บอกคือ
เปิดใจ
หนูเรียกมาเปิดใจเลยแล้วก็บอกเลยว่าไม่ชอบกันและกันอะไรยังไง
ใช่
เกิดอะไรขึ้นมาบ้างคือตอน
คุยกัน
คุยกันตรงๆไป
ที่พี่
ตรง
เลย
เพิ่มลดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่พี่ไม่เห็น ใช่แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตรงกันมาตลอด หลังจากนี้เขาก็คือแบบ
ตรงอย่างเดียว
ๆจริง
หลังๆหลังๆตรงไป
จริง
คือ
หลังๆตรงมาก
หลังๆตรงมาก
เออก็ตรงมาก คือแบบว่าอะไรนี้ก็เลยแบบไม่รู้เคมีที่ออกมามันเป็นเคมีอะไรแล้วตอนนี้ ก็แล้วแต่เลยแล้วกันค่ะ มันมันคือมันก็รู้กันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
อะอย่างในแคร์เบลเราจะได้เจอแบบ
อืม
มวลไหนของของการได้รับรู้ ความสัมพันธ์ของเรา
โอ้
โอ้
ไม่แคร์เบล
เรียกว่าร้อนถ้าจะพูดว่าร้อนแรงได้ไหมคะ หนูพูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูจะไป
โอ๊ยตอนไปเช็คเทปหนูบอกว่าไหวไหมลูกเมเบิ้ลบอกหนูไม่ติดค่ะ
เออจริงหนูพูดอย่างนี้หนูว่าหนูไม่ติดค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอลูกเอาเอาคัดซีนเนี้ยเอาออกไหม
เออ
พี่ว่าเอาออกเถอะ
ครับ
หนูไม่ติดค่ะ
หนูเอาได้หมด
หนูไม่ติด
หนู
เลย
ใช่
สองคนยก
พร้อมค่ะ
พี่พี่บอลก็แบบเออ
มัน
หนู
หนูอะโอเคหนูได้หมดเลยถามถามน้องแป้งดีกว่า
เออใช่ใช่หนูบอกแป้งติดไหม
เขาเขาจะแบบแล้วแต่ หนูก็ตามพี่บอลค่ะไม่ติด
เออ
เอ้ย
เพราะว่าบรรยากาศใดๆสมความที่แบบผู้จัดเขาทุ่มเทเนาะ
ใช่มันเป็นงาน
ใช่
ครับ
อาร์ตเอ
นานอาร์ตรังสรรค์
อ่
อ
ปุ๊บนู่นนี่นั่นมา
า
ใช่ค่ะ
ทุ่มสุดตัวเนาะใหม่
สุดตัว
สุดๆค่ะ
เออ
หมายทุ่มสุดตัวแล้วเราก็เราถือว่าเราได้อยากจะสร้างสิ่งที่
สุดๆจริง
แบบไม่เคยมีมาก่อนให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
เต็มที่แล้วค่ะ
ในส่วนของ ในส่วนของบทคนก็คาดหวังเหมือนกันเพราะแต่มันดู
อ๋อครับ
เราต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆมาบ้าง
อะไรนะครับ
ต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆและให้น้องๆเสิร์ฟอะไรให้คนดู
เสิร์ฟ อ๋อเสิร์ฟ
ก็คือจริงๆแล้ว ตอนแรกผมก็เหมือนแบบผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์การเขียนบท girl love มาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว girl love อะสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาคือสุดท้ายมันเป็นเรื่องของความรักครับมันเป็นสองคนที่เขามีความรักต่อกันผมก็เลยใช้เรื่องความรักเนี่ยเป็นจุดนำแล้วก็เอาความ ประเด็นต่างๆเอาเนื้อเรื่องความเข้มข้นต่างสอดแทรกเข้าไปครับแล้วก็แล้วก็ให้ความรักของสองคนเนี่ยเป็นตัวนำไปครับก็เลยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรื่องว่าแคลร์เบลครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆคือแคลร์กับเบลครับก็เลย ก็ใช้ประสบการณ์การเขียนบทขึ้นมาก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันครับก็คือผมก็ทำมาแต่หนังอะไรเงี้ยก็ คนที่เห็นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราก็อยากจะให้แบบได้ feeling ของความเป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับ
แปลกตาใช่ แต่เข้าไปดูวันนี้ก็จะจะทรงเหมือนดูหนัง
ครับ ใช่ครับมันมัน
จะเป็นเหมือนหนังค่ะใช่เราถ่ายมาในแบบหนัง
ใช่ครับ
อยากให้ on ลงทุก อี พีเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่
จริง
แฟนคลับจ๋า
แต่ไม่มีเงิน
รักกันเยอะ
<laughs> แต่ไม่มีเงินครับ
ๆแฟนคลับจ๋า support กันเยอะๆ เราจะไปดูในโรงเดี๋ยวแม่เคลียร์คิวสองคนนี้ให้มาดูด้วยเลย
ครับ ใช่ ใช่ อ่า
โอ้
พร้อมเลยค่ะพร้อม
อ่าโอเค
อ่ะให้น้องๆฝาก
ฝากเลยค่ะฝาก
ค่ะฝากด้วยนะคะแคร์เบลข้างรักนักโทษค่ะมาลุ้นกันว่าความรักระหว่างแคร์กับเบลนะคะในสถานที่ที่ดูไม่มีเขาเรียกอะไรนะคะไม่มีความหวัง
ความหวัง
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถติดตามนะคะ แคร์เบลข้างรักนักโทษนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ YouTube My Media Production และก็มีเวอร์ชัน uncut นะคะ ที่แอป วันดี ค่ะ
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมคะลูก
ค่ะ ค่ะเรียกว่าจะพีคทุก
ก็
อี พี แน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะ
ะ
ับ
คะ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ